นี่หมามาจากไหนเอ้ยมาจากไหนนี่ มาจากไหนครับมานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้มาจากไหนนี่กี่ตัว ฮะ
นั่นเตะตัวใหญ่นะข้างหลังนะ ตามมาอีก เนี่ยรถไฟที่มาเด้อ
รถไฟมารถไฟมาเร็วๆ รถไฟมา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  รถไฟมารถไฟมา โอ้ มันมาจากไหนกันนะนี่ฮะ นี่ <laughs> มาจากไหนกันนี่ขาวหมดเลย
เยี่ยวแตกแล้ว
ขาวทุกตัวเลย มามามาโอ้ย จับบ่ได้แล้วบาทนี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เรียกพวกนี้เดี๋ยวมาช่วยหิว
เออ ไปไป
ต่อไปนี่คือตายแน่นอน
ไป
รถไฟพวกนี้ตีอีกเด็ก
มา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 
มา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  มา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  ค่อยล้างมือ เอาเนี่ยมึงจะไปทำไม อยู่ตรงนี้มันก็ตาย นะ อืม ไหนอีกอ่ะ ที่เหลืออยู่เลย
ไม่รู้
มีอีก มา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  จุ๊บ อีกสองตัวอีกตัวหนึ่ง แม่มันกลับมาห่วงลูกวะเนาะ วิ่งกลับมาใหม่
หมาไข่วะ
บ่ฮู้วิ่งกลับมาตัวนี้
นี่ นะ สามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวตัวหนึ่งมันวิ่งเข้าป่าไปเหมือนเดิมนู่นออกมาจากนู่นใช่ไหมพี่
ลูก วิ่งออกมาจากนั่นเลยนะ
วิ่งออกมาจากป่าโอ้
ไม่ต้องกลัวลูกมึงกูเลี้ยง
อ้าวนี่นะครับวันนี้ก็ได้สมุนมาเพิ่มนะครับสามตัวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะสี่ตัวนั่นแหละนะครับเดี๋ยวค่อยจะไปไล่จับอีกนะ ไล่จับมาได้สามตัวนะครับนี่ เห็นไหมครับนู่นฟังเสียงเลยร้องอยู่นู่น แล้วก็จะมาเพื่อนเป็นเพื่อนไอ้เป๋นะครับอันนี้หมาหลงนะครับหมาหลงนะไม่ใช่ว่ามันคลอดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนมากเป็นหมาหลงทั้งนั้นเลยที่ผมไปไล่จับมานะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีก สามตัวนะครับที่ไปไล่จับมาได้นะครับ เป็นเพื่อนไอ้ สองขาพอดีนะ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไล่จับไม่ได้ ไม่ต้องเฮ้อหรอกมึงมาอยู่ใหม่ๆมึงจะเก่งขนาดนั้นเหรอ เออมาจากไหนวะ แทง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  อย่าเพิ่งมาใหม่ๆอืมหมากัดมือ หมาป่ามันเป็นหมาป่า ได้แผลเลยไหนยาล้างแผล ไปจับหมากัดมือ ไม่ระวังเองมันกัดมือ ไม่เป็นไรนิดเดียว แต่ก็เคี่ยวหมาเล็กๆนี่โอ้โหปวดอยู่นะเอาเรื่องอยู่ อืม เราจะแปลงร่างเป็นหมาป่า โดนหมากัดแปลงร่างเป็นหมาป่า มามามา มามามา ได้มาใหม่สามตัวอีกตัวหนึ่งจับไม่ได้ โอ้ย ใจเย็นๆได้กินแน่นอน โอ้ย ได้กินแน่นอนใจเย็นๆ ผมว่ามีคนเอามาปล่อยแน่นอนนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งจับไม่ได้นะครับนะแล้วก็แม่มันตัวสีดำจับไม่ได้นะครับก็พาลูกวิ่งไปตามรางรถไฟเลยนะครับไม่รู้ว่าหมามาจากไหนนะครับลูกสี่ตัวนะ ผมจับมาได้สาม นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจับไม่ได้มันก็ไปกับแม่มันนะ ถ้าเจ้านั่งอยู่บนรางที่จะให้อาหารพวกเจ้าก็ไม่ได้กิน ไม่ได้กินถ้าเจ้านั่งอยู่ตรงนี้คอยบอกให้กิน ไม่ต้องเศร้านะ ไปจับเด็กๆมาน่ะนะไม่ได้ลืมหมีขาวเลย เข้าใจไหมไม่ได้ลืมหมีขาวเลย นี่ ก็มีสมุนเพิ่มมาเพิ่มวันนี้สามตัวนะ นี่หนึ่งตัวนี่สองตัวนั่นสามตัวนะครับ แต่ส่วนที่เหลือนะอีกหนึ่งตัวจับไม่ได้ นะครับสมุนตัวใหม่นะครับสามตัวนะก็ไปจับมาจากรางรถไฟจากป่าเมื่อกี้นะครับพี่เขาก็บอกเขาก็บอกว่ามีหมานะครับวิ่งไปรางรถไฟออกจากป่านะครับสามสี่ตัว นะครับผมว่า หมานี่น่าจะมีคนนำเอามาปล่อยทิ้ง นะครับ ปล่อยทิ้งอยู่ข้างๆวัดหรือข้างฐานปฏิบัติการที่ผมอยู่ไม่เป็นไรนะครับก็โอเคนะถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็เอามาทิ้งแบบนี้ก็ไม่เป็นไรดีกว่าที่จะเอาเขาไปทิ้งเหมือนเมื่อก่อนงวดก่อน นะมีคนเอาไปทิ้งอยู่ข้างถนนหน้าโรงเรียนตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของพี่น้องมุสลิมนะครับเขาไม่เลี้ยงหมานะครับมันก็ปล่อยนะครับมีการเสียชีวิตไอ้เพื่อนไอ้หัวสะพานนั่นแหละนะครับเสียชีวิต สี่ห้า ตัวนะครับแต่รอบนี้คือมีคนเอามาทิ้งแหละนะครับมาทิ้งอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่จับได้สามตัวนะอีกสองตัวแม่กับลูกก็วิ่งหนีเข้าป่าเลยนะครับจับไม่ได้นะอันนี้ก็ได้สมุนมาเพิ่ม เฮ้ย <laughs> ไม่ได้เกิดเองนะนี่มันมาจากป่านะนี่ เก็บมาจากป่าเด้อนี่ เก็บมาจากป่านะนี่ แม่นบอก ว่าไงมีเขา บันเทิงแหละงานนี้ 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 ดูดูโอ้ดูโอ้ ว่าไงว่าไงตามมายังไงมายังไงถึงนี่เลยนี่ แก๊งนี้มาทำไมถึงนี่เนี่ยแก๊งนี้เนี่ยฮะ ฮะ แก๊งนี้มันไปไงมาไงเนี่ย ไอ้ดำ
ต่อหน่อยโพดด้วย
จ้าเดียว
สวัสดีครับ
โอ้
อ้วนตัวนี้
โอ้แก๊งนี้ เยอะแยะเลยไปตามจ่าไป ไปเลย ตามจ่าไปเลย ไป วู้ โอ้ยไม่รู้มันจะตามมาทำไมเว้ยเยอะแยะเว้ยโอ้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  บงบงเล็ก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  ว่าไงครับ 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 เนี่ย ไม่ต้องกลัวอยู่กับไอ้สองขานั่นแหละ นี่ไม่ต้องกลัวอยู่นี่เลย เออพากันอยู่ตรงนี้แหละ ได้หมาหลงมาใหม่ มันแน่นอนอยู่แล้ว อย่ากัดกันแค่นั้นพอ กินด้วยกันอยู่ด้วยกัน กินกินกินให้อร่อยกินให้มันแซ่บไปเลยโอเค เอาปลาป๋องคนละชิ้น <laughs> แก๊งนี้เยอะกว่าเดิมได้มาเพิ่มอีกสามสวัสดีนะครับวันนี้ก็มีภารกิจแต่เช้านะ ลูซี่ ลูซี่ลูซี่หวัดดีลูซี่ ลูซี่หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับเธอจุ๊บมือก่อนจุ๊บมือคนละจุ๊บเร็วจุ๊บมือคนละจุ๊บเร็ว อ่าจุ๊บมือคนละจุ๊บก่อนจุ๊บมือคนละจุ๊บนี่นี่จุ๊บมือคนละจุ๊บ ไปโอเค ฮะ เจ้ามาใหม่เหรอ อุ้ยมาจากไหนนี่ เอ๊ะ ลูซี่ อันนั้นเพื่อนมาจากไหนนั่น ฮะ ไม่แดง เพื่อนมาจากไหนนั่น มาจากไหนล่ะ คนเราเกิดมาคุณเชื่อผมไหมนะคนเราเกิดมานี่ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วมีความสุขความทุกข์หรือว่าความเศร้าเสียอกเสียใจดีใจอย่างเดียวนะครับคนเราเกิดมามนุษย์เราเกิดมานี่เกิดมาใช้เวรใช้กรรมนะครับเชื่อไหม นะทุกคนต้องดิ้นรนนะครับทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อแข่งขันนะครับแย่งชิงเพื่อเอาตัวรอดนะครับในการใช้ชีวิตในสังคม คุณเชื่อผมไหม นะครับเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นสังคมที่บางทีบางครั้งเราก็มองว่าสังคมเป็นสังคมที่เหลื่อมล้ำใช่ไหมล่ะ นะครับ คนจนก็จนเอาคนรวยก็รวยเอา นะครับปัญหาหลายๆอย่างนะครับปัญหาอาชญากรอาชญากรรมต่างๆนะครับ เกิดขึ้นมาผุดเหมือนดอกเห็ด นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นเพราะ สังคมหรอก นะครับผมมองว่าเป็นการแก้ไขหรือว่าแก้ปัญหามากกว่านะครับเพราะว่าการแก้ปัญหานี้มันต้องเด็ดขาดแน่นอนนะครับ ถูกจุด นะแต่ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้นะครับก็เหมือนยาเสพติด นะครับปัญหายาเสพติดแก้ปัญหาไม่ได้นะครับเขารู้ว่า กฎหมายนะครับไม่ได้เอาจริงจังมากพอ นะครับไอ้ขนเข้ามาตามชายแดนขนเข้ามาก็ขนเข้ามานะ ไอ้พวกที่โดนจับก็โดนจับไปนะครับไอ้พวกที่ติดก็ติดไปนะ นะครับเพราะว่าคนหนึ่งเลยนะครับชีวิตของวัยรุ่นแต่แล้วคนนะครับหรือว่าชีวิตของมนุษย์เมื่อเราเติบโตขึ้นมานะครับเราจะได้รู้นะครับสังคมเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเติบโตขึ้นมาในสังคมที่มันดีนะมี งานมีการทำที่ดีนะครับมี ทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับ มันก็จะดีตามใช่ไหมล่ะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามนุษย์คนไหนเกิดมานะครับหรือเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะหรือเป็นวัยรุ่นนะครับมันก็จะเติบโตขึ้นมากับสังคมยาเสพติดนะครับสังคมนี่ยาเสพติดเหมือนอ่าลูกเด็กเด็กแดงนะครับที่มันโตขึ้นมานะครับมันก็ได้รับรู้ว่าอ๋อกฎหมายมันเป็นแบบนี้นะ นะสังคมมันเป็นแบบนี้ นะครับ การเสพนะก็กลายเป็นผู้ป่วย นะการมีครอบครองไม่เกินห้าเม็ดก็กลายเป็นผู้ป่วยนะครับสังคมมันเลยไม่กลัวกฎหมายนะครับวัยรุ่นที่เขาพัวพันเรื่องพวกนี้มันเลยไม่กลัวกฎหมายนะครับแถมกฎหมายก็ยังมีช่องโหว่นะครับให้บุคคลบางกลุ่มนะไปหาผลประโยชน์ตรงนี้ นะ ขับรถกระบะไปตามท้องทุ่งท้องนา นะครับไปหาตรวจนู่นตรวจนี่นะครับเจรจาคุยเสียตรงเสียตังกลับนะครับเพื่อไม่ต้องถูกดำเนิน การดำเนินคดีในภาคต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันก็มีผลเสียและก็เป็นผลพลอยได้เยอะนะครับเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องซับซ้อนนะครับเรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า รัฐบาลจริงจังนะครับถ้าจริงจังปุ๊บนะถ้าเกิดว่าครอบครองห้าเม็ดหรือว่าสองเม็ดสามเม็ดจับเข้าคุกขังจับเข้าคุกขังนะครับล้นคุกนะครับพอล้นคุกออกมานะครับพอออกมามันก็มีประวัตินะครับพอคนมีประวัติมันก็ไปทำงานไม่ได้นะใช่ไหมล่ะ นะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่ายาบ้าห้าเม็ด นะครับโดนจับเป็นผู้เสพนะครับไปบำบัดนะเป็นผู้ป่วยนะครับพอออกมาจากศูนย์บำบัดมันก็ไปทำงานได้เพราะมันไม่มีประวัติเรื่องยาเสพติดเรื่องติดคุกนะครับ นะ สังคมเรามันก็จะ อ่าเป็นแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับมันก็พูดได้หลายแง่หลายมุมนะครับการพูดการคิดนะครับแล้วถามนะครับถามว่าอ่าผู้ป่วยที่ได้รับการบำบัดเนี่ยมีกี่คนกี่รายนะตอนนี้ นะครับ มันน้อยนะครับมันน้อยเพราะอะไรนะครับเห็นไหมข่าวที่ออกมามันก็บ้ากันไปฆ่าคนนู้นไปฆ่าคนนี้อาชญากรอาชญากรรมมันก็สูงขึ้นนะครับการก่อเหตุมันก็สูงขึ้น นะครับ เพราะว่าคนที่เสพคนที่ป่วยจริงๆอ่ะนะครับคนที่ติดยาเล่นยานะนะปราบยังไงมันก็ปราบไม่หมดนะครับทำไมถึงปราบไม่หมด นะครับเพราะว่าพ่อค้ารายย่อยนะครับในชุมชนมันเยอะกว่าผู้เสพซะอีกนะครับบางหมู่บ้านบางพื้นที่ นะครับ บางทีผู้มีอิทธิพลนะครับผู้มีอำนาจนี่นะเอามาทำซะเองซะอีกนะครับ ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับเอาลงมานะครับ เดี๋ยวก็ทับเส้นทับสายอะไรกันนะครับก็มีเยอะแยะนะครับเรื่องราวพวกนี้ผมรู้นะครับผมรู้เพราะว่าผมเคยผ่านชีวิตวัยรุ่นมาก่อน นะครับเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ไม่ซับซ้อนนะครับประชาชนรู้นะครับแต่ทางด้านกฎหมายและความเป็นจริงไม่รู้ นะครับเพราะว่า คนบางกลุ่มที่ถือกฎหมายเองทำซะเองนะครับ มันก็มีเรื่องราวนะครับเรื่องราวที่มัน เกี่ยวกับสังคมนะครับที่มันแก้ยังไม่หายนะครับ ยาบ้ามันเยอะการขนมันก็เยอะขึ้นนะครับ กฎหมายมันก็ไม่ได้ว่าเออเชิงที่จะกลัวอะไรมากมายนะครับเห็นไหมวันสองวันผอ.ยังไปขนยาบ้ากี่ล้านเม็ด นะครับแล้วคาราวานยาเสพติดนะครับพี่ๆทหารอยู่ภาคเหนือพี่ๆอ่า เขาปฏิบัติหน้าที่เขาก็ปะทะกันกับคาราวานยาเสพติดนะครับหลั่งไหลเข้ามาเป็นล้านล้านเม็ดนะครับ เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ากฎหมายเขาอยากจะให้ผู้เสพไปบำบัดอย่างเดียวนะครับเขาไม่ได้มองว่าผู้ค้าเนี่ยเขาต้องกำจัดก่อนเลยผู้ค้าคือหนึ่งแยกปลาออกจากหนองนะครับแยกปลาออกจากน้ำแยกปลาออกจากบ่อน้ำยังไงนะครับแยกไปเลยนะครับ ผู้เสพก็แยกไปผู้เสพนะครับผู้ค้าก็แยกไปผู้ค้านะครับประชาชนเป็นหูเป็นตานะครับนะประชาชนเป็นหูเป็นตามันก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าชุมชนนะครับบางทีคนที่ขายนี่นะ เป็นญาติผู้ใหญ่บ้านแล้วใครจะไปแจ้งล่ะใครจะไปแจ้งนายใครจะไปแจ้งตำรวจใครจะไปแจ้งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะครับไม่มีใครกล้าแจ้งไม่มีใครกล้ายุ่งนะครับเรื่องยาเสพติด นะ ประชาชนจะแจ้งนะครับจะแจ้งเจ้าหน้าที่ มีอยู่เรื่องเดียว นะครับ อย่างเดียว คือเวลามันอาละวาดเวลามันติดยาเวลามันหลอนยานะครับอันนั้นประชาชนกล้าแจ้ง นะครับแต่ถ้ารู้ว่าวัยรุ่นคนไหนเสพยาหรือว่าขายยาในหมู่บ้านผมเชื่อได้เลยไม่มีใครกล้าแจ้งหรือไม่มีใครอยากจะไปยุ่ง นะครับ เพราะว่าวัยรุ่นมันเติบโตขึ้นมากับสังคมยาเสพติดนะครับมันพัวพันกับเพื่อนหรือ อ่าสังคมสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะครับมีแต่เรื่องยาเสพติดทั้งนั้นเลย นะครับ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายอะไรต่างๆก็ออกมานะครับชี้ชัดอยู่แล้วนะครับชี้ชัดเลยนะครับว่าทำให้วัยรุ่นทำให้ผู้เสพไม่กลัวกฎหมายนะครับยาบ้าห้าเม็ดถูกกฎหมายนี่ไม่มีใครกลัวเลย นะ บอกว่าเป็นผู้ป่วยยิ่งไม่มีใครกลัวเลยนะครับ ยิ่งมีช่องทางนะครับพวกนี้บางทีการมีเงินมันก็รอดนะ สมมติว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจตามท้องทุ่งท้องนาไปตั้งด่านตรวจอะไรก็แล้วแต่นะครับเจอปุ๊บ นะมันจะมีซอกหลืบซอยลับนะครับที่เข้าไปคุยนะผมก็โดนมาบ่อยครั้งนะครับแต่ผมไม่ได้โดนเรื่องยาเสพติดคือบางทีบางครั้งเขาก็ตรวจฉี่ผมนะครับตรวจโดยที่บางทีผมก็บอกไปแล้วผมไม่เล่นผมไม่ยุ่งนะครับบางทีมันก็เป็นอ่าปปสปลอมนะแบบนี้เยอะ นะครับ ไอ้แหล่งพวกนี้แหละที่จะ อ่ามาทำให้เสื่อมเสียนะครับเพราะว่าคนที่ป่วยจริงๆนะนะครับที่มันไปเอาจริงๆไปรู้จริงๆนะไปตรวจแล้วก็เจอนะส่วนมากมันก็ไม่ได้ส่งตัวไป นะครับมันก็ส่งแต่บอกให้ส่งเงินมาแค่นั้นเองนะครับเป็นช่องทางที่โหว่นะครับตรงนี้ นะ แล้วคนที่โดนตรวจเจอนะนะส่วนมากยอมจ่าย นะครับยอมจ่ายเพราะอะไรหนึ่งเลย นะครับโดนคำขู่ว่าเออไม่ได้ส่งตัวไปโรงพักไม่ได้ส่งตัวอ่า ดำเนินคดีนะเออจ่ายเงินจบนะครับมันก็มีอยู่หลายข่าวหลายเคสที่ผ่านมานะครับ มันเป็นช่องทางที่โหว่มากนะ แต่อีกอย่างหนึ่งคือรัฐบาลเขาออกมาพูดแบบนี้เขาออกมาแบบนี้ก็หนึ่ง ผมเข้าใจนะครับคนที่ ติดยาเนาะถ้าจับเข้าไปในกรงขังเหมือนแต่ก่อนนะครับ อันดับแรกเคย มีประวัตินะครับมีประวัตินะห้าเม็ดนะครับเป็นผู้ขายเมื่อก่อนเข้าไปกรงขังนะครับติดคุก ออกมามีประวัตินะครับประวัติทางด้านอาชญากรอาชญากรรมนะครับหรือยาเสพติดนะ ไม่สามารถไปทำงานไหนได้นะครับบางโรงงานเขาก็ไม่รับเลยนะครับแต่นะประชาชนถ้าเกิดว่า ครอบครองยาห้าเม็ดนะแล้วเอาไปบำบัดแบบนี้ถ้าออกจากศูนย์บำบัดมาก็ไปทำงานได้สบายเพราะว่ามันไม่มีอาชญากรอาชญากรรมทางด้านคดีทางด้านการผ่านฮ่องกงกงขังหรือว่าบ้านใหญ่มานะครับมันก็มีผลดีนะครับผลดีก็มีนะครับผลเสียก็มี นะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ นะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเรื่องเรื่องละเอียดอ่อนถ้าเราไม่จริงจังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจริงจังมันก็มีอ่า เข้ามาอีกนะครับการร้องเรียนอะไรเข้ามาอีกนะครับถ้าเราจริงจังนะทางกฎหมายเอาจริงเอาจังนะครับตัดตอนนะครับพวกนี้คือขายตัดตอนนะมันถึงจะหยุด นะครับ หมู่บ้านไหนโดนตัดตอนไปหนึ่งนี่นะ มันก็เลิกแล้วแหละนะครับ นะอุ้มไปเลยนะครับไอ้ลายใหญ่ๆไอ้คนชั่วๆนะครับไอ้คนที่มันขายนี่อุ้มไปอุ้มไปหมู่บ้านละหนึ่งคนนะ เอาลายไอ้ย่อยๆนั่นแหละ อุ้มไปให้มัน ดังไปเลยในอำเภอนั้นมันก็หยุด นะครับคนเรามันกลัวตายนะไม่มีใครกลัวไม่กลัวตายหรอก นะครับ ยิ่งไปพัวพันเรื่องอ่าสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดแบบนี้นะครับถ้ากฎหมายเอาจริงเอาจังอ่ะ นะครับมันกลัวพวกนี้นะไอ้พวกที่ขายมันกลัว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แยกปลาออกจากน้องอ่าน้ำนะครับไม่ได้แยกปลาออกจากหนองนะครับไม่ได้แยกตัวนะครับรายย่อยออกจากผู้เสพนะครับผู้ติดยาในหมู่บ้านนะครับมันก็จะพัวพันอยู่แบบนั้นแหละคุณก็จะไปจับไอ้คนที่บำบัดบำบัดบำบัดอยู่นั่นแหละวัยรุ่นที่เสพยาคุณก็ไปจับวัยรุ่นที่เสพยานะครับแล้วมันได้อะไรถ้าคุณไม่จับตัวที่มันขายจริงๆตัวที่มันมาส่งจริงๆนะครับมันมีตัวมาส่งนะครับแล้วก็อิทธิพลในท้องถิ่น นะครับ นะ อิทธิพลในท้องถิ่นนี้สำคัญนะครับสำคัญมาก นะครับเพราะว่าชาวบ้านไม่มีใครอยากจะไปยุ่งนะครับชาวบ้านภาษีภาษาตาดำๆนะครับ ไม่มีใครอยากไปยุ่งเรื่องพวกนี้นะครับทำมาหากิน ตัวใครตัวมันนะครับชาวบ้านนะครับยิ่งเป็นบ้านนอกคอกนานะเชื่อไหมนะครับไม่มีใครอยากไปยุ่งนะครับเรื่องพวกนี้นะมันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง นะ นะครับทำไมเขาไม่อยากจะไปยุ่งนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเชื่อได้เลยว่าหนึ่งเลยถ้าไปยุ่งพัวพันขึ้นมานะครับถ้าไปแจ้งไปอะไรขึ้นมาเขาก็กลัวใช่ไหมล่ะเฮ้ยอย่าไปยุ่งเลยนะครับอันนี้แม่ผมนะครับแม่ผมก็ยังเคยพูดนะ รู้ว่าไอ้นู่นขายไอ้นี่ขายไอ้นั่นเล่นไอ้นั่นเสพนะครับ อย่าไปยุ่งเลยเราทำมาหากินของเรานั่นแหละ นะอันนั้นมันเรื่องของเขาใครจะดีจะชั่วแม่ก็บอกไปแบบนี้เราทำตัวให้มันดีก็พอนะครับหนึ่งเลยคือเรา ไม่สามารถที่จะไปอยู่กับเขาได้ตลอดคุ้มครองเขาได้ตลอด นะครับอย่าคิดนะว่าคนที่ขายนะครับคนที่เสพในหมู่บ้านมันไม่รู้ว่าใครไปแจ้ง นะครับการแจ้งความนี่ต่อให้ไม่ลงชื่อไม่ได้บอกว่าใครแจ้ง คนในหมู่บ้านน่ะที่คนที่มันขายเนี่ยเอเย่นเนี่ยมันรู้นะว่าใครแจ้งนะครับ นะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไม่จริงจังนะครับหรือเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่นะครับก็เพื่อลูกหลานของเรานะครับได้ ประชาชนนะผมแนะนำนะครับได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปยุ่งก็จริงแต่คุณยุ่งกับลูกหลานของคุณเองนะครับแนะนำว่ามันไม่ดี นะครับแนะนำว่ามันไม่ดี หางานให้มันทำ นะครับหางานตามบ้านตามอะไรนั่นแหละตามชุมชนนั่นแหละให้มันทำ นะครับ อย่าให้มันไปล่องลอยหาเที่ยวเกเรนะครับไปติดเพื่อนมากไปนะครับหนึ่งเลยวัยรุ่นที่มันจะติดนะครับหัดให้มันนะครับก่อนที่มันจะบรรลุนิติภาวะนะครับก่อนที่มันจะเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนะครับหัดสอนตั้งแต่ประมาณอายุอ่าสี่ห้าขวบถึงสิบขวบนะครับสิบเอ็ด สิบสองขวบมหนึ่งมสองนะครับให้มันหัดทำงานนะครับนะทำงาน หัดทำงานที่ทำงานเกษตรนั่นแหละนะทำงานอยู่เกี่ยวกับบ้านของตัวเองครอบครัวตัวเองนะครับหัดให้มันทำนะครับให้มันรัก นะครับ อย่าไปเอาใจมันมากนะครับนะลูกหลานนะ นะสิ่งไหนพอตักเตือนสิ่งไหนที่พูดนะครับอย่า เก็บไว้นะครับบอกไปสอนไปนะครับ นะ มันไม่ดีสิ่งนั้นไม่ดีอย่าไปยุ่งอ่าคนนี้ไม่ดีก็อย่าไปยุ่ง นะก็พยายามบอกนะครับแต่ก็เหมือนว่านะนะ จิตใจคนนะครับจิตใจคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับผู้ปกครองที่จะสอนลูกหลานนะครับเรื่องหลานลูกหลานมันเชื่อฟังนะครับมันก็เชื่อฟังตั้งแต่รากหญ้าขึ้นไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สั่งสอนนะครับเราปล่อยปละละเลยให้มันไปเที่ยวตามสังคมนะครับเรียบร้อยจบทุกราย นะครับกว่ามันจะคิดได้นะครับหลังอายุยี่สิบ มันจะคิดได้ นะครับถ้าหลังอายุยี่สิบไปถ้ามันคิดไม่ได้จบเลยนะครับหนักกว่าเดิมนะครับเผลอๆเป็นเอเย่นด้วยซ้ำ นะ ก็ฝากนะครับฝากดูแลลูกหลานนะครับมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะครับทุกวันนี้ก็คล้ายๆว่าเราต้องตักเตือนลูกหลานเอาเองนะครับเราต้องเข้าไปใกล้ชิดนะครับแนะนำว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีนะครับสิ่งนี้ดีนะครับทุกวันนี้ก็บอกเข้าไปว่าการที่เราเก็บเงินเก็บทองนะครับทำงานหาเงินหาทองเก็บไว้นะครับการใช้จ่ายต่างๆก็อย่าให้เขามาขอกับตัวเราให้มันมากนะครับให้เขาพยายามทำงานหาเงินเองนะครับใช้เองมันจะมีคุณค่าทางจิตใจของเขานะครับเขาจะรู้คุณค่าของเงินนะครับก็โอเคนะครับนะวันนี้ก็ปฏิบัติภารกิจนะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจหลักนะครับภารกิจเสริมก็จะไปให้อาหารเด็กๆไป พูดมาก็ยาวซะเลย